สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการปั๊มถูกใจ ig นะคะผ่านเว็บไซต์ KMM-TH นะคะให้เราเข้ามาที่หน้า Google เลยค่ะแล้วเราก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์นะคะ เค เอ็ม เอ็ม ค่ะ ขีด ที เอช นะคะเว็บไซต์ค่ะจะขึ้นอันดับแรกเลยค่ะให้เราคลิกไปตรงที่ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ดอท คอม ได้เลยค่ะนี่เลยค่ะแล้วก็คลิกไปตรงที่ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ดอท คอม นะคะนี่เลยค่ะแล้วเราจะเจอกับหน้าเว็บไซต์นะคะจะมีทั้งเพิ่มยอดไลค์นะคะเพิ่มผู้ติดตามนะคะแล้วก็มีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะใครที่ไม่มีสมาชิกค่ะให้มาสมัครสมาชิกที่ด้านบนก่อนนะคะแล้วกรอกรายละเอียดตามนี้นะคะจะมีชื่อผู้ใช้งานค่ะอีเมลค่ะรหัสผ่านค่ะยืนยันรหัสผ่านนะคะอย่าลืมที่จะต้องติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะคะแล้วกดทำการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะเราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะนี่เลยค่ะแล้วเราก็มาเลือกตรงที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะนี่เลยค่ะอันแรกเลยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหมวดหมู่นะคะให้เราเลือกไปตรงที่ ig นะคะก็หาข้างหน้าที่เป็นรูป ig นะคะ Instagram นั่นเองนะคะนี่เลยค่ะของเราจะเลือกเป็นตัวแรกนะคะเป็นถูกใจรับประกันสามสิบวันนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะเราเลือกได้นะคะว่าเราจะเอาแบบไหนนี่เลยค่ะเราเลือกได้นะคะว่าจะเลือกแบบไหนนะคะเป็นสามสิบวันรับประกันสามสิบวันสี่สิบห้าวันอย่างนี้นะคะของเราจะเลือกเป็นตัวสี่สิบห้าวันละกันนะคะบริการนะคะห้าสองเก้าห้านะคะตรงนี้เป็นคำอธิบายค่ะอ่านตรงนี้ให้ละเอียดนะคะต่อมาเราจะพาไปดูวิธีการคัดลอกลิงก์นะคะให้เรานำลิงก์ที่เราต้องการจะปั๊มนะคะอย่างเช่นอันนี้นะคะมีถูกใจอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะคะเราก็ทำการคัดลอกนะคะนี่เลยค่ะแล้วก็นำมาวางที่ช่องลิงก์นะคะปริมาณค่ะเราจะปั๊มอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยยังราคายังไม่ถึงบาทเลยนะคะคือถูกมากๆเลยนะคะแล้วก็กดทำการสั่งซื้อได้เลยค่ะพอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะแล้วก็จะมีแจ้งรายละเอียดนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อเลยนะคะจะตรงนี้นะคะจะมีเลขออเดอร์นะคะไว้ใช้เวลาที่จำนวนไลค์ไม่ขึ้นนะคะหรือเกิดปัญหานะคะให้นำรหัสตัวนี้นะคะไปแจ้งกับแอดมินได้เลยค่ะนี่เลยค่ะแล้วก็เป็นบริการที่เราเลือกใช้นะคะเป็นลิงก์ค่ะวันที่แล้วก็เวลาค่ะสถานะเป็นรอดำเนินการค่ะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูการเติมเงินเลยนะคะช่องทางการเติมเงินนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมดหกช่องทางนะคะจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะมีเป็นโอนเงินนะคะแนบสลิปทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะแล้วก็จะเป็นอั่งเปา Wallet นะคะแล้วก็จะเป็นเหรียญคริปโตค่ะ Perfect Money นะคะนี่เลยค่ะแล้วก็อ่านรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะคะต่อไปค่ะเราจะพาไปดูนะคะเป็นบริการนะคะบริการนะคะอันนี้เลือกได้เลยนะคะว่าสนใจตัวไหนนะคะเราก็เลือกไปดูได้เลยนี่เลยนะคะจะมีคำอธิบายมีขั้นต่ำสูงสุดนะคะมีเรทราคามีบอกหมดเลยนะคะต่อมานะคะเราจะพาไปดูวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะแนะนำเพื่อนนะคะจะเป็นช่องทางการหารายได้นะคะจะให้เราทำการคัดลอกลิงก์ของเรานะคะแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนนะคะหากมีการเติมยอดนะคะเราก็จะได้ค่าอัตราค่าแนะนำนะคะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่เลยค่ะจะมีการสมัครนะคะรายได้รวมนะคะดูที่ตรงนี้ได้เลยนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูนะคะ ตัวช่วยเหลือนะคะ เราจะพาไปต่อที่ตัวช่วยเหลือ ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวช่วยเหลือนะคะ ให้เราเลือกเรื่องได้นะคะ ว่าเราเจอปัญหาอะไรนะคะ เราก็ทำอย่างนี้ได้เลย แล้วก็รหัสคำสั่งซื้อนะคะ จะอยู่ที่ประวัติการสั่งซื้อเลยค่ะนำมาใส่ตรงนี้ แล้วก็คำขอร้องของคุณนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นพิมพ์รายละเอียดนะคะ ที่เราเจอปัญหานะคะ ว่าเจออะไรนะคะ แล้วก็แนบรูปได้นะคะ ที่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กดส่งตั๋วนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูนะคะ การติดต่อแอดมินนะคะ ให้เราเลือกทางด้านซ้ายมือเลยนะคะ จะอยู่ที่หน้าประวัติการ จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะ ให้ติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยค่ะ จะมีช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะ จะเป็นติดต่อผ่านช่องทางตัวช่วยเหลือนะคะ ให้คลิกด้านบนค่ะ แล้วก็จะเป็นติดต่อผ่าน LINE นะคะ แล้วก็คลิกอันนี้ได้เลยค่ะ ไหลก็ขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นเร็วมากๆเลยนะคะ ใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ ก็ขึ้นเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ